ตุ้มปุ๊บผมดูแผลกันครับว่าขายังอยู่หรือเปล่าแต่ขาผมนี่ไปแล้วไปหมดแล้วผมก็บอกว่าโอ้อนาคตผมหมดแล้วมันมาด้วยกับภาคภูมิใจและเสียสละ
อืม
เสียสละความส่วนตัวแล้วก็เสียสละ เวลา จำได้อยู่ครับฉะนั้นจัดชุดลาดตระเวนครับ ลาดตระเวนกู้ระเบิดแล้วก็ ลาดตระเวนไปต้นสัตบันคือภารกิจวันนั้นคือแยก ตัววายถึงต้นสัตบัน หลายโลอยู่ครับวันนั้น7 นายครับก็พากันกลับเดินลาดตระเวนกลับแต่ผมเป็นคนที่4ช่วงกลางๆแล้วเกือบจะถึงต้นพญาสัตบันแล้ว ผมไปเหยียบก่อนคือชุดช่างเขาตรวจไม่เจอนะครับมันน่าจะเป็นพลาสติก ทุ่นระเบิดพลาสติก
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ไม่เห็นครับช่วงนั้น แต่ตอนนั้นที่เหยียบนี่ผมมีสติหมดครับ มันร้อนลุกมันไฟเลยตรงขาแล้วก็กอดขาตัวเองแล้วก็ตะโกนเรียกแล้วก็ไปปลุกจาเนตกับผู้กองแล้วก็เรียกให้ผู้กอง อุ้มผมออกไป
ค่ะ
ช่วงนั้นโดนแรงอัดนี่ผมก็จุกไม่กระจุกอยู่ครับแต่คน ข้างๆนี่กระเด็นคือจุกกว่าผมอีกเพราะผมอยู่ตรงกลางขานี่เปื่อยหมดเลย แล้วก็พาให้พี่ รุ่นพี่โอเว่น26266เขา ลากผมออกจากตรงนั้น ก็บอกพี่เขาว่าผมไม่อยากอยู่ตรงนี้บอกผู้กองด้วยไม่อยากอยู่ตรงนี้พาผมออกไปหน่อย เจาะเส้นทางใหม่เลย ทีนี้ส้นเท้าน่ะมันยังเหลือน้อยนิดน่ะ แล้วก็ฝ่าเท้าคอมเมดด้วย ก็เลยให้พี่เขาตัดออกทั้งเนื้อ ฝ่าเท้า ส้นเท้าแล้วก็คอมเบตตัดออกเลย ไม่ให้มันเกะกะนะครับก็ให้พี่เขาพาออกมา แล้วก็ผู้กองทหารพรานก็มารับอยู่ใกล้ๆหน้าปากทางเพราะคนที่เบรกผมมานี่เขาเหนื่อยแล้วครับพี่โอเว่นกับผู้กอง
กี่กิโลคะที่ลงมา
ลงจากภูเขาก็
ทีที่เราเหยียบไปตอนนั้น
30
เป็นยังไงบ้างนาทีที่เราเหยียบเรารู้ว่าเราโดนระเบิด ตอนนั้น คิดอะไร
เออคิดอะไรอยู่ตอน
ตุ้มปุ๊บผมดูแผลกันครับว่าขายังอยู่หรือเปล่า แต่ขาผมนี่ไปแล้วไปหมดแล้วผมก็บอกว่าโอ้อนาคตผมหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ตะโกนเรียกผู้กองแล้วก็พี่หมูพี่จ่า
เห็นว่าเรา
พากลับมา
เห็นว่าเราเป็นสมัครเข้ามา ทหารด้วยใช่ไหม
ผมสมัครมาครับ
ตอนที่ว่าเราได้มาประจำการชายแดนเราได้คิดไหมคะว่าสักวันหนึ่งเราจะเกิด
ก็ผมสละมาแล้วครับสละจากครอบครัวมาแล้ว
อ่า ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงเข้มแข็ง
ก็ขวัญกำลังใจดีอยู่ครับผมเชื่อว่ามีคนดีก็ต้องมีคนดีตามมาแล้ว
ตอนนี้ค่ะคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเป็นห่วงน้องชานนท์มากแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามอยากจะบอกอะไรกับคนไทยบ้าง
ก็ขอบคุณขวัญและกำลังใจ ทุกคน
สำหรับอาชีพทหารยังเป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจนะคะตอนนี้ยังไงบ้างเห็นกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันมาด้วยกับภาคภูมิใจและเสียสละ เสียสละความส่วนตัวแล้วก็เสียสละ เวลา
ถึงแม้จะเจ็บขนาดนี้ก็ยังภาคภูมิใจอยู่เนาะ
ครับ
มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไหมตอนไปวันนั้น พกอะไรเป็นของพิเศษไหม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ